คนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป ไอ้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยเสียลงบ้าน รอบ่นานเด้อน้องเมียเพอเจอกันไหม ถามเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติดอกเป็นเมียอาย เดินดังกันเด้นอ อ๋อ คนงาม เออ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านของสรพินร๊อคอีหลีครับ เพิ่นอยู่แถวบางบอนครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอาชีพอย่างเดียวเฮาไปเมืองนำกันครับ ครับตอนนี้เฮากลับมาแถว แถวนี้จะเป็นช่วงแถวซอยกำนันแมนครับพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่แถวๆนี้แหละเพิ่นมาอยู่กับแม่เฒ่าอยู่นี่ เดี๋ยวไปเมืองก่อน ไอ
เอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับบ้าน
มาแน่นอนนี่เนาะ
ไอ้สออยู่บ้านไหนครับ
อ๋ออยู่นี่แหละครับอยู่นี่แหละครับ
หัวหน้า อยู่นี่เพิ่นอยู่บ่ครับ
ครับ อยู่ครับ นี่แหละนั่งอยู่นี่แหละ
เอ้า นี่บ่
โอ้ยมันก็แม่นแล้วเนาะ
อ้าวคือจังซี่บ่คือหมุนอ้วนๆใช่
โอ้ยอ้วนแล้วตอนนี้
อ๋อนี่เอาสรพิน
หลังจากเข้าลองพี่มาถึงแล้วเนาะ
สรพินมาแล้วครับแม่นบ่
แมน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่ได้พ้อกันโดนเติบจำบ่ได้พี่น้อง
เออ อันนี้
ตอนนี้เป็นจังไดเฮ็ดหยังกินครับตอนซุมื้อนี้
ที่ไหนเฮ็ดงานเนี่ยเป็นรอพ่อเนี่ยเฮ็ดงานที่บ้านเนี่ยนะขายปุ๋ยมักเนี่ย เฮ็ดมูลสี่เดือนเนี่ย
โอ้ส่วน
กำลังเฮ็ดป้ายมูลสี่เดือนใหม่เนี่ย
โอ้เฮ็ดอาชีพมูลเสือเดือน
นี่ ขายทุกอย่าง
และเฮ็ดงานนำ เฮ็ดงานนำเป็นรปภ
เฮ็ดงานนั่น แมนตอนแรกครับ ไปเฮ็ดงาน
แต่งานร้องเพลงเป็นจังไดครับซุมื้อนี้
บ่คันได้ลองแล้วครับมันอายุมันหลายแล้วก็เลยเศร้า
อยู่หลาย
ตามมันแหละ ตามเวลาเปลี่ยนไป
ตามเวลา
คนเฮามันก็ต้องมีอาการเปลี่ยนแปลงเท่าแล้ว
เฒ่าแล้ววันซะ เฒ่าแล้ว
แต่อยู่บ้านมันก็ต้องไปแบบ
อันนี้แหละครับพี่น้องอาชีพศิลปินครับก็มีมาแล้วก็มีไปมีใหม่แล้วก็มีเก่าครับพี่น้อง
เออ แม่น
แต่ว่าปกติผมเสียอาชีพท่องเที่ยวก็เป็นอาชีพอาหารครับถ่าย YouTube อาหารเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้ ก็เป็นหมู่กันก็เลยแวะผ่านมาก็เลยแวะมาถ่ายเล่นนำเพิ่นครับสรพินมาลาคำครับ
ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ปลูกหยังพุ่นน่ะดอกไม้หยังครับนี่
ก็เป็นอยู่เป็นยังไงพากันไปเมืองไหนบ่
ไป
เมื่อ
ไปเฮ็ดงาน6 โมงครึ่ง
6 โมง รายได้เป็นจั่งใดรายได้การเฮ็ดงาน
มื้อละ550ครับ
มื้อละ150ก็สำบายเด้อเนาะ
อยู่บ้านมาอยู่ใกล้บ้านเนี่ยย่างไปก็ได้
อืม
ไม่ต้องไปซีเรียสอย่างไร
พอเพียง
พอเพียง
งานร้องเพลงมีก็ได้บ่มีก็ได้บ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
มีคนจ้างก็ไปคือเก่า
แม่น
คันมีโอกาสอยากกลับไปเป็นนักร้องคือเก่าบ่
โอ้ยคงสิบ่ได้ไปแล้วล่ะปานนี้
เอาเกิด มันดังเลยเกิดมีคนมาจ้างต่อเนื่องต่อเนื่องเด้เฮ็ดจั่งใด ซุมื้อโลกโซเชียลมันดังง่ายเด้
ซอยได้ลองดูแล้ว
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
มันจะเป็น52แล้วมั้งเนาะ
อืม
15เนาะ52 52
ก็ถือว่ายังบ่เฒ่าครับยังมีไฟอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้นักร้อง
ยังร้องเพลงได้อยู่
เฒ่าก็ร้องได้หนุ่มก็ร้องได้น้อยก็ร้องได้ซุมื้อแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่ดวง
ดวงวาสนาพาไป
แม่นบางคนร้องดีร้องม่วนงามก็บ่ดังก็มีครับ อืม อันนี้ก็คือแม่บ้านเพิ่นครับ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
ผู้ไทยทำอยู่สิ
ความเป็นอยู่ก็ สบายๆครับบ่ต้องมีหยังมากมาย
เฮ้ย ภาษาก็มีบ่ต้องย่าน
อืม
<laughs> ภาษาก็มีเนาะ เดี๋ยวมีเวลาจะคือการจังไป
ไอ้ระหว่างที่บ่ได้ร้องเพลงมานี่เป็นเวลาจักปีแล้วครับ
ก็
พี่ซอ
ระหว่างที่ไปร้องเพลงเนี่ยก็อยู่ประมาณ เกือบ10 ปีแล้วล่ะ
แต่ว่ายังมีความสามารถร้องได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่มีคนให้ไปลองให้ก็ไปได้
ครับเดี๋ยวเฮาสิมาให้สรพินรำให้ฟังจักก่อนครับเต้นพร้อมครับมื้อนี้สดๆเป๊กก็บ่ได้เป๊กครับเอาแบบ เรียวๆครับภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเรียวๆครับบ่มีหยังครับ เอาแบบสดๆกันเลยครับ อันนี้มาเยี่ยมบ้านเพิ่นก็เลยให้โอกาสเพิ่นแสดงน้ำเสียงให้พี่น้องฟังครับมาฟังนำกันครับว่าเสียงสดๆอันนี้บ่ได้ผ่าน sound ครับบ่ได้ผ่าน sound tape บ่ได้ผ่านเอฟเฟกต์หยังอันนี้สดๆครับถ่ายจากกล้องมือถือแล้วก็อัดเข้าเลยครับแล้วก็มาเสียงสดๆจังซี่เลยครับ
สดๆเลยครับ เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่ยกมือจะแด่อยู่ข้างเวทีคนกวนก็กวนอีหลีแต่บ่ลำนี้มันอุกพอตายไปเบิดค่อยนายแต่ต้องทำใจจังใดก็ได้ฟังเด้อสุฟังจะขออีหยังลำลีลำไหล น้ำตาเฮาเอ้ย เต้ยโศกมันก็ต้องหลั่งไหล เสียงจังหวะดนตรีแต่เราใจ ก็ต้องฮ้องไห้ตามบทบาทลีลา เศร้าดีเศร้าดีโอ้ยฟ้อนไปนำมือเสร็จน้ำตา เตยโศกเตยโศกก็ยังว่าแฟนๆขอมาเฮาก็ต้องตามใจ โอ้ยจังละว่าน้องเฮาเอาเอ้ยถือใจเพิ่นลำสิ่งลำเหยาลำเดินลำเพลินกับพ่อว่าอันนี้เพิ่นขอเตยโศกโลกเอ้ยโลกโศกเด้ผู้ขาเกิดจากท้องพ่อแม่มาจากหมอลำบากหรือคนฟังลำ อืดแหงแท้นอ ทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำ ผู้ก่อเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำกันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็หอกว่า ถือใจสาสู สิสู่อดเอาดอกนะ เตยโศกถึงน้ำหัวน้ำตา แฟนๆขอมาเฮาก็ต้องตามใจ โอ้ยจังว่าดอกเฮาเอาเอ้ยถือใจเพิ่นลำสิ่งลำเหยาลำเดินลำเพิ่นกับพ่อว่าอันนี้เพิ่นขอเตยโศกโลกเอ้ยโลกโศกเด้ผู้ขาเกิดจากท้องพ่อแม่มาจากหมอดลำบากเรื่องคนฟังลำ
สวดสวดสวดนะครับพี่น้องสวดสวดเนี่ยม่วนวะครับ กันม่วนขอเสียงหนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พอกันครับกับ เวอร์ชันใหม่ของร๊อคอีหลีหรือว่าสรพินมาลาคำครับเพราะว่า คลิปนี้ครับฝากไปถึงท่านผู้ชมครับซอยเป็นแรงสนับสนุนให้ นักร้องเสียงดีๆได้กลับมาเฮ็ดงานอีกทีนึงครับเพราะว่าตอนนี้ขาดการเฮ็ดงานเกี่ยวกับทางด้านศิลปินทางด้านการบันเทิงไประยะหนึ่ง
ระยะหนึ่งครับ
ครับแต่ว่าก็อยากกลับมาอีก มีหยังสิฝากหาพี่หาน้องนะครับ
ก็
ฝากผ่านทางช่อง Khon Chongchom ได้เลยครับ
ครับขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนกันแล้วกันครับผมฝากไว้เนี่ยครับผมนะครับมีงานแล้วก็ติดต่อมาได้ครับทุกเวลานะครับ ถึงสิเทาจะ เสียงเพลงศิลป์ยังคือเก่าครับผมเปลี่ยนไปใส่ว่าเป็นเพลงเขมรเพลงลูกทุ่งหมอลำก็ได้ทุกสไตล์ทุกรูปแบบครับผม
ตอนนั้นได้ยินว่า เป็นร๊อคอีหลีนี่ร้องเขมรนี่บอกครับ
เป็นเขมรครับผม
เอาให้พี่น้องฟังจันทรมั้งนะ ไอ้ที่ว่าร๊อคอีหลีนะ
อ๋อ เอา จะทรมานกันแล้วกันครับผม
โอเค
เอิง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  เอิง โอเจ็ดบองช้ำเนียงใจดำทำได้ โอเจ็ดบองช้ำเนียงใจดำทำได้ เจอหนุ่มบ้านไกลมาลืมบองได้เนาะเนียงเนาะ เขามีเงินแสนยังลืมแฟนเคยเคลียคลอ พอมีเงินแสนยังลืมแฟนเคยเคลียคลอโอดยังเอ่ยเนียงละออใจน้อช่างดำดังกา เออเออเออ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ฝากนักร้องรุ่นเก่าที่ต้องทำมาหากินสรพิน มาลาคำนำแน่ครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ